นิทานเรื่องเต่าต้วมเตี้ยมกับกระต่ายจ๋อมแจ๋ม เรื่องเบญจทรัพย์เลขวัต ภาพ จิตรดา ศรีอดุลย์พันธ์ ป่าดงพงไพร มีสัตว์มากมาย ทั้งเล็กทั้งใหญ่ อาศัยร่วมกัน มีลูกกระต่ายหูยาวขนสั้น ทะนงตนนั้นวิ่งเร็วกว่าใคร วันหนึ่งเจอเต่า ค่อยๆเดินไป จึงหัวเราะใส่ ว่าเต่าชักช้า ลูกเต่าโมโห จึงบอกไปว่า ถึงฉันจะช้า แต่ไม่แพ้ใคร กระต่ายจึงท้ามาแข่งกันไหม มาดูว่าใครเป็นผู้แน่จริง เต่ารับคำท้า กระต่ายเย่อหยิ่ง เตรียมตัวแข่งวิ่ง พรุ่งนี้เจอกัน รุ่งเช้าวันใหม่ เป็นวันแข่งขัน สัตว์น้อยใหญ่นั้นพากันมาดู กระต่ายออกวิ่งไปไกลสุดกู่ เจ้าเต่ายังสู้ ต้วมเตี้ยมตามไป กระต่ายวิ่งเร็วไปถึงเส้นชัย โลดเต้นดีใจ ฝีเท้าเราดี แล้วล้อเลียนเต่า รีบเร่งหน่อยสิ สงสัยเป็นปีก็มาไม่ถึง เต่าน้อยคอตก กลับบ้านริมบึง หน้าเศร้าบึ้งตึง ร้องไห้เสียใจ ถามพ่อแม่เต่า หนูแสนสงสัย ต้องทำอย่างไร จึงไม่ชักช้า แม่เต่ายิ้มปลอบ แล้วตอบไปว่า พวกเราเดินช้า แต่ว่ายได้ดี สัตว์แต่ละตัวไม่เหมือนกันนี่ ทุกตัวมีดีที่ต่างกันไป เต่าน้อยคิดได้ มีกำลังใจ ไปหากระต่าย ขอแข่งอีกครั้ง แข่งกันคราวนี้ ว่ายน้ำข้ามฝั่ง กระต่ายโอหัง รับคำย่ามใจ ถึงวันแข่งขัน เต่ายิ้มสดใส ฝ่ายเจ้ากระต่ายมาพร้อมห่วงยาง เต่ากระโดดคล่องทุกท่าทาง กระต่ายเก้กังยังไม่ไปไหน เต่าว่ายไม่นานก็ถึงเส้นชัย เหลียวมองกระต่ายลอยอยู่กลางบึง กระต่ายอับอายว่ายไปไม่ถึง จะเข้าริมบึงก็ทำไม่ได้ เต่าว่ายกลับมา พากระต่ายไป จับห่วงยางไว้ เข้าฝั่งด้วยกัน กระต่ายแปลกใจ เต่าไม่เย้ยหยัน ไม่ล้อตนนั้นว่ายน้ำไม่เป็น เต่ายิ้มแล้วบอก สัตว์ที่เราเห็นต่างมีจุดเด่นแตกต่างกันไป กระต่ายเก่งวิ่ง ส่วนเต่าเก่งว่าย เก่งต่างกันได้ ไม่เปรียบเทียบกัน กระต่ายยิ้มบอก จับมือเต่ามั่น สัญญาว่าฉันจะไม่หมิ่นใคร เคารพผู้อื่น และถ่อมกายใจ ด้วยจำเอาไว้ เราเก่งต่างกัน กระต่ายกับเต่ายิ้มแย้มสุขสันต์ได้เป็นเพื่อนกัน จากนี้ตลอดไป ทุกคนต่างมีสิ่งดีภายใน เคารพกันไว้ สุขใจจริงเอ่ย เราไม่ควรเปรียบเทียบกันนะครับ ฝันดีครับ